ปลายสายมีเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังขึ้นมาทันที เป็นความผิดของผมเอง ผมลืมไปได้ยังไง ว่าวันนั้นเป็นงานมั่นของคุณกับมู่เกอ ถ้าผมไม่โทรไปก็คงจะดี หลิวหรูเยี่ยนรู้สึกปวดหัว แต่ก็ยังอดทนปลอบเขาว่าอย่าคิดมาก ไม่ใช่ความผิดของคุณ วินาทีต่อมา ปลายสายก็มีเสียงร้อนรนของถังจิ้งดังขึ้น อาห้าวคุณเป็นอะไรไป หัวใจของหลิวหรูเยี่ยนบีบรัด จากนั้นถังจิ้งก็รับโทรศัพท์หรูเยี่ยน อาห้าวเพราะรู้สึกผิดเกินไป อารมณ์พลุ่งพล่านจนเป็นลมไปแล้ว หลิวหรูเยี่ยนขมวดคิ้วร่างกายเขาอ่อนแอ คุณดูแลเขาดีๆนะ น้ำเสียงของถังจิ้งค่อนข้างร้อนรนหรูเยี่ยน เธอก็รู้ดีว่าเขาต้องการเธอมากกว่า ในหัวของหลิวหรูเยี่ยนปรากฏภาพตอนที่ผมจากไป แผ่นหลังที่เย็นชา ทางนี้ฉันปลีกตัวไปไม่ได้ เสียงของถังจิ้งเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาเพื่อมู่เกอเหรอหรูเยี่ยนทำไมเธอถึงได้เลอะเลือนแบบนี้ มู่เกอก็แค่กำลังอาละวาดเท่านั้นแหละ เขาขาดเธอไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง แต่ทางอาห้าวต้องการเธอจริงๆนะ ควรจะให้อาห้าวสำคัญที่สุด หลิวหรูเยี่ยนรู้สึกเหนื่อยล้า ทุกคนคิดว่าผมกำลังอาละวาด ในสายตาของพวกเขา ผมก็เป็นแค่ผู้ชายเอาแต่ใจคนหนึ่ง แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชาถังจิ้ง ฉันไม่สามารถให้ความสำคัญกับอาห้าวไปได้ทั้งชีวิต ในอนาคตฉันต้องสร้างครอบครัว มีสามีมีลูก พวกเขาต่างหากคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับฉัน ส่วนเรื่องอาห้าวคุณที่เป็นหมอมีประโยชน์กว่าฉัน พูดจบหลิวหรูเยี่ยนก็วางสายไป ในห้องพักผู้ป่วย เซี่ยห้าวที่อยู่บนเตียงได้ยินคำพูดสุดท้ายของหลิวหรูเยี่ยน สีหน้าก็ยิ่งซีดเผือกลงไปอีก ถังจิ้งรู้สึกประหลาดใจ ที่หลิวหรูเยี่ยนพูดแบบนั้นออกมา เธอรีบปลอบเซี่ยห้าวอาห้าว คุณอย่าคิดมากเลย ในใจของหรูเยี่ยนคุณยังสำคัญที่สุด เพียงแต่ครั้งนี้มู่เกออาละวาดค่อนข้างรุนแรง หรูเยี่ยนแค่หาทางลงให้เขาเท่านั้นแหละ มือของเซี่ยห้าวที่อยู่ใต้ผ้าห่มกำแน่น ร่องรอยของหยินพุ่งเข้ามาในดวงตาของเขา เขายิ้มให้กับถังจิ้งผมเข้าใจเธอ ยังไงซะในอนาคตมู่เกอก็จะเป็นสามีของหรูเยี่ยน ผมเป็นแค่เพื่อนสนิทของเธอเท่านั้น ถังจิ้งเห็นเขาเข้าใจคนอื่นแบบนี้ ก็รู้สึกสงสารจนใจแทบสลาย แต่พอพูดถึงมู่เกอ ในแววตาของเธอก็เต็มไปด้วยความดูถูก ส่วนผมชอบเมืองฮวาเฉิงมาก ฮวาเฉิงก็เหมือนชื่อของมัน เต็มไปด้วยดอกไม้ ผมไปดูร้านดอกไม้หลายร้าน ได้ช่องทางติดต่อมาไม่น้อย ตั้งใจว่าพอกลับเซียงเฉิงแล้วจะเปิดร้านดอกไม้ แล้วสั่งของจากคนพวกนี้ ผมยุ่งจนไม่มีเวลาพัก เพิ่งจะเช็คในเน็ตมา ที่ฮวาเฉิงมีร้านสเต็กชื่อดังอยู่ร้านหนึ่ง ต้องจับสลากถึงจะได้กิน ถ้าโชคดีได้รับเลือก ก็จะได้เพลิดเพลินกับอาหารมื้ออร่อย ก่อนจะมาฮวาเฉิง ผมก็จับสลากในเน็ตไว้แล้ว เพิ่งจะได้รับข้อความ ว่าผมโชคดีได้คิวตอนทุ่มตรง ผมดีใจจนกระโดดโลดเต้น หลังจากออกจากคนผิด ออร่าก็พลอยโชคดีไปด้วย ผมมาถึงร้านสเต็กแห่งนั้น แสดงหมายเลขจองคิวเบอร์ 9ผมรู้สึกได้ชัดเจนว่าท่าทีของพนักงาน เปลี่ยนเป็นนอบน้อมขึ้น คุณเมิ่งเชิญทางนี้ครับ พนักงาน พาผมไปที่หน้าห้องส่วนตัวโดยตรง ผมแปลกใจ ผมมาคนเดียวยังต้องใช้ห้องส่วนตัวอีกเหรอ ที่นี่ค่าใช้จ่ายต่อหัว 10,000 หยวน ถึงแม้จะไม่ถูก แต่ก็ไม่ถึงกับต้องได้รับการบริการที่หรูหราขนาดนี้ พอผมเดินเข้าห้องส่วนตัว เห็นคนที่นั่งอยู่ข้างใน ผมก็หันหลังกลับโดยไม่รู้ตัว แต่ประตูก็ถูกปิดไปแล้ว แถมยังเปิดไม่ออก ผมหัวเราะอย่างโมโห หันกลับมากอดอก มองคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอย่างเย็นชา หลิวหรูเยี่ยนผู้สูงศักดิ์ หมายความว่ายังไง ผมถามอย่างเย็นชา หลิวหรูเยี่ยนชี้ไปที่ที่นั่งข้างๆ แล้วปูผ้าเช็ดปากให้ผมอย่างสง่างาม ไม่ใช่ว่าอยากกินสเต็กเหรอ นั่งลงสิผมกางมือออก ขอโทษนะ ผมไม่มีนิสัยนั่งโต๊ะเดียวกับ แฟนเก่า หลิวหรูเยี่ยนทำหน้าเย็นชา บนใบหน้าไม่มีอารมณ์ใดๆ ยังไม่ได้ตกลงเลิกกัน ผมยิ้มเล็กน้อย การเลิกกันแค่คนเดียวตกลง ก็พอแล้วหลิวหรูเยี่ยนลุกขึ้นยืน เธอพูดเสียงอ่อนลง เรื่องงานมันเป็นความผิดของฉันเองที่คิดไม่รอบคอบ ทำให้เธอต้องเสียใจ เป็นความผิดของฉันเอง ครั้งหน้าจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว ฉันจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ผมรีบยกมือขึ้นทำเป็นกากบาทอย่า อย่าเด็ดขาด เราเลิกกันแล้ว จะไม่มีงานมั่นอีก คุณกับเซี่ยห้าเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก ผมเป็นกั้งขวางคอพวกคุณเอง ตอนนี้ผมเลิกกับคุณแล้ว งานมั่นของคุณก็ยกให้เขาเถอะ ขอร้องละอย่ามายุ่งกับผมได้ไหม หลิวหรูเยี่ยนขมวดคิ้ว บนใบหน้าเต็มไปด้วยความจนใจฉันพูดหลายครั้งแล้ว อาห้าเป็นแค่เพื่อนของฉัน ฉันไม่ได้คิดกับเขาในเชิงชู้สาว ทำไมคุณถึงไม่เชื่อ ผมยกมือกุมหน้าผาก ในเรื่องของเซี่ยห้าว ผมกับหลิวหรูเยี่ยนไม่เคยคุยกันรู้เรื่อง เมื่อก่อนเราก็สื่อสารกันไม่ได้ ตอนนี้ยิ่งไม่มีอารมณ์จะคุย ผมกางมือออกโดยตรงพวกคุณสองคนจะเป็นพี่น้องกัน นั่นก็เรื่องของพวกคุณ ไม่เกี่ยวกับผม หลิวหรูเยี่ยนผมหวังว่าเลิกกันแล้วก็อย่ามายุ่งกันอีก หลิวหรูเยี่ยนสีหน้าเย็นชาลง ฉันยุ่งกับคุณเหรอเธอหัวเราะเยาะ และมองผมอย่างดูถูก7 ปีมานี้ ตกลงว่าใครยุ่งกับใครกันแน่ ในใจเจ็บแปลบ นึกถึงเรื่องราวต่างๆตลอด7 ปีที่ผ่านมา ก็อยากจะตบหน้าตัวเองสักสองฉาด หลิวหรูเยี่ยนรู้ตัวว่าพูดผิดไป อยากจะแก้ไขอะไรบางอย่าง ผมมองเธออย่างแน่วแน่ใช่7 ปีมานี้เป็นผมเองที่ยุ่งกับคุณ ผมยอมรับ ดังนั้นผลที่ตามมาผมก็ยอมรับ แต่ตอนนี้ผมไม่ยุ่งแล้ว ผมปล่อยคุณไปแล้ว หน้าของหลิวหรูเย็นเย็นชาลงอย่างสมบูรณ์ผลที่ตามมา คุณเรียก7 ปีนี้ว่าผลที่ตามมาเหรอ ผมไม่อยากจะยุ่งกับหลิวหรูเยี่ยนอีกต่อไป เคาะประตู เป็นสัญญาณให้หลิวหรูเยี่ยนเปิดประตู หลิวหรูเยี่ยนอารมณ์เสีย เธอก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องเลิกกัน เรื่องนี้เป็นความผิดของเธอจริงๆ เขาอาละวาดหน่อยก็เข้าใจได้ แต่ถ้าจะอาละวาดขนาดนี้ก็ไม่จำเป็น เธอทำหน้าเย็นชาแล้วชี้ไปที่โต๊ะอาหารนั่งลงกินข้าวก่อน ผมรู้จักเขาดีเกินไป ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้มาตลอด แค่เขาทำหน้าเย็นชาไม่พูดด้วย ผมก็จะค่อยๆย่อยเรื่องราวไปเอง เรื่องก็จะผ่านไป เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงต้องสงสัยในตัวเองอยู่ตลอด อยู่ในอารมณ์เกลียดตัวเอง ตอนนี้ผมหลุดพ้นออกมาแล้ว ในฐานะคนนอกก็มองเห็นได้ชัดเจน ว่าหลิวหรูเยี่ยนกำลังใช้ความเย็นชาทำร้ายจิตใจผม ผมถูกความเย็นชาของเขาทรมานมาตลอด7 ปี ผมยิ้มจางๆ แล้วชี้ไปที่ประตู เพิ่งพูดจบ ประตูห้องก็ดังปังขึ้นมา สกรูหลุดออกมาหมด ประตูก็ล้มลงมาเอง ส่งเสียงดังสนั่น หลิวหรูเยียนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตกใจ เกิดอะไรขึ้น ปากเสียของคุณกลับมาแล้ว ผมพูดอย่างไม่รีบร้อน หลิวหรูเยี่ยนรู้เรื่องปากเสียของผม ตอนแรกเขาก็ว่ามันน่าสนใจดี แต่หลังๆมาเขาก็ไม่ชอบแล้ว แถมยังดุว่าผมห้ามพูดมั่วซั่ว ผมมองเขาอย่างยิ้มยิ้มใช่ ปากเสียของผมกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็เลิกกับผมดีๆ อย่ามายุ่งกันอีก ไม่อย่างนั้นเพื่อนดีของคุณเซี่ยห้าวจะต้องซวยแน่ ผมยิ้มมุมปากอย่างไร้กาจ คุณก็รู้ว่าปากเสียของผมมันแม่นแค่ไหน พี่ชายของคุณทนให้ผมขมวดคิ้วไม่ได้หรอก ตอนแรกหลิวหรูเยียนสนใจปากเสียของผมมาก ถึงกับยอมใช้เวลาศึกษา และทำไมหลังๆถึงไม่ชอบล่ะ เพราะผมมักจะใช้ปากเสียแช่งเซี่ยห้าว ซึ่งมันไปแตะเส้นตายของเขา เขาจะทนได้ยังไง เขาจึงเริ่มกดดันผม ห้ามผมพูดแบบนี้อีก เซี่ยห้าวคือเส้นตายของเขา ตอนนี้ผมเอาเขามาขู่ ฉันเห็นความโกรธที่มีอยู่ในสายตาของเขา ผมหัวเราะเยาะในใจ ขณะเดียวกันก็รู้สึกเจ็บแปลบ แน่นอนว่าจำนวนที่ต่ำกว่านั้นสำคัญที่สุดในใจของเขา ผมหันหลังกลับ ปรับอารมณ์ได้แล้ว พอเดินถึงประตูก็รู้สึกตัวลอย ถูกคนของหลิวหรูเยี่ยนแบกขึ้นบ่า ผมตกใจจนร้องลั่นหลิวหรูเยี่ยน คุณจะทำอะไร ปล่อยผมนะหลิวหรูเยี่ยนทำหน้าเย็นชาแล้วพูดว่าอยู่นิ่งๆ จากนั้นก็พาผมขึ้นรถ ผมอยากจะลงจากรถ แต่ประตูก็ถูกล็อกไว้แล้ว ผมจ้องเขาคุณจะทำอะไรกันแน่ หลิวหรูเยี่ยนไม่สนใจผม คนขับรถพูดว่าออกรถ รถก็ออกตัวทันที ผมโกรธจะนอกจะแตก ในรถเงียบสนิท หลิวหรูเยี่ยนกับผมนั่งคนละฝั่ง นิ้วเรียวยาวของเขาม้วนไปมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเขาโกรธแล้วไม่ยอมพูด ผมก็คงจะเริ่มง้อเขาแล้ว ไม่เล่าเรื่องตลกให้เขาฟัง ก็หาเรื่องคุยกับเขา จนกว่าเขาจะหายโกรธ รถมุ่งหน้าไปสนามบิน ตลอดการเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่ง หลิวหรูเยี่ยนไม่พูดอะไรเลยสักคำ ผมก็เงียบเช่นกัน ผมเลยหลับตาพักผ่อน ทำเหมือนหลิวหรูเยี่ยนข้างๆเป็นอากาศธาตุ ตอนที่รถถึงสนามบิน ผมก็พอจะเดาเจตนาของเขาออก เขาอยากจะพาผมกลับเมืองหลวง สิ่งที่หลิวหรูเยี่ยนจะทำผมขัดขวางไม่ได้ ผมก็เลยไม่ดิ้นรนอีก ตอนที่หลับตาพักผ่อนในรถ ผมก็คิดตกแล้ว หลิวหรูเยี่ยนเช่าเครื่องบินส่วนตัว เขาจูงมือผมอย่างแข็งกร้าวพาขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินส่วนตัวลำนี้หรูหรามาก ยังมีแอร์โฮสเตส2คนคอยบริการเราโดยเฉพาะ แต่ผมไม่มีอารมณ์จะชื่นชมสิ่งเหล่านี้ เดินตรงไปที่เตียงบนเครื่องบินและนอนพัก ตลอด7 ปีที่ผ่านมา ผมใช้พลังงานและอารมณ์ไปมากเกินไป ตอนนี้ผมไม่อยากจะใช้พลังงานของตัวเองอีกแล้ว ในเมื่อขัดขืนไม่ได้ ก็ตามเขากลับเมืองหลวงไปก่อน ตั้งแต่บนรถผมก็ทำตัวเย็นชากับเขา ท่าทีแบบนี้ทำให้หลิวหรูเย็นใจหาย และนี่ก็คือสิ่งที่ตลอด7 ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยแสดงออกมา เขามองผมที่นอนหลับตาพักผ่อนอยู่บนเตียง ความโกรธในใจก็ลุกโชน แต่สุดท้ายก็สงบลงเอง บนใบหน้าปรากฏรอยยิ้มจนใจ จากนั้นเขาก็เดินมานอนบนเตียง แล้วกอดผมจากข้างหลัง ผมตกใจจนตัวลอย ลุกขึ้นมาตบหน้าหลิวหรูเยี่ยนไปหนึ่งฉาด ไอ้บ้า หลิวหรูเยี่ยนรู้สึกเจ็บแปลบที่แก้ม นี่เป็นครั้งแรกในรอบ28 ปีที่เขาถูกตบ แถมยังโดนด่าว่าไอ้บ้า เขาทำหน้าบึ้งมองผม ร่างกายแผ่ไอเย็นเยือก ฉันบ้าเหรอตอนนั้นใครเป็นคนวางยาฉัน นี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการเหรอ พอพูดถึงเรื่องนี้ ความโกรธที่อัดอั้นในใจผม ก็กดไว้ไม่อยู่ แทบจะระเบิดออกมา ผมชี้หน้าหลิวหรูเยี่ยนหลิวหรูเยี่ยน ตอนนั้นฉันชอบคุณก็จริงแต่ฉันก็มีศักดิ์ศรี เรื่องวางยาแบบนี้ฉันทำไม่ลงหรอก คุณคิดว่าตัวเองหอมมากนักเหรอ ฉันอยากจะนอนกับคุณขนาดนั้นเลยเหรอ คุณนี่รู้ตัวบ้างเหรอว่าฝีมือตัวเองห่วยแค่ไหน เรื่องที่หลิวหรูเยี่ยนพูดถึงคือเรื่องเมื่อ3 ปีก่อน ตอนนั้นผมกับหลิวหรูเยี่ยนไปงานเลี้ยงด้วยกัน ผมยื่นแก้วเหล้าให้เขา แก้วนั้นถูกวางยา หลิวหรูเยี่ยนร้อนรุ่มไปทั้งตัว กลายเป็นคนละคน เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ลากผมเข้าห้อง นั่นเป็นครั้งแรกของเรา ตอนนั้นผมทั้งตกใจและดีใจ ดีใจที่ได้เป็นผู้ชายของเขา แต่ที่น่าตกใจคือคืนนั้นเขาต้องการมากเกินไป ผมถูกเขาทรมานอย่างหนัก จนกลายเป็นแผลในใจ ตอนแรกผมคิดว่าคืนนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นที่หวานชื่นของเรา แต่พอวันรุ่งขึ้น เพื่อนของหลิวหรูเยี่ยนเหออวินก็ชี้หน้าผม แล้วด่าว่าผมต่ำทราม บอกว่าเป็นคนวางยาหลิวหรูเยี่ยน และยังอายไม่เจียมตัวผมอึ้งไปเลย ผมโตมาในเมืองเล็กๆไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรมากมาย ไม่รู้เลยว่าหลิวหรูเยี่ยนตอน นั้นถูกวางยา แต่พวกคุณหนูคุณชายทั้งหลายต่างก็รู้ดี ว่าอาการของหลิวหรูเยี่ยนเป็นเพราะถูกวางยา และแก้วที่มียานั้นก็เป็นผมที่ยื่นให้เขา บวกกับความรักที่ผมมีต่อหลิวหรูเยี่ยน ทุกคนก็เลยคิดว่าผมอาจจะเพื่อที่จะได้เขามา ถึงกับทำเรื่องไร้ยางอายอย่างการวางยา คิดว่าผมไม่คู่ควรกับเขา พอรู้ความจริง ผมทั้งเสียใจและตกใจ อยากจะรีบ ไปอธิบายกับหลิวหรูเยี่ยน ผมรอเขาที่วิลล่าคนเดียว รอจนดึกเขาก็กลับมา ผมรีบวิ่งเข้าไปอธิบาย ยาเมื่อวานไม่ใช่ฉันวางนะ ฉันไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เลยว่าในเหล้ามี ตอนนั้นหลิวหรูเยี่ยนก็ยิ้มปลอบใจผม บอกว่าเขารู้ว่าไม่ใช่ผม ผมคิดว่าเขาเชื่อผมจริงๆ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า หลิวหรูเยี่ยนไม่เชื่อเขาเลย ก็คิดว่าเป็นคนวางยา ถ้าเขาเชื่อผมจริงๆ ทำไมถึงไม่เคยแก้ต่างให้ผมสักคำ จนถึงตอนนี้ก็ยังมีคนพูดถึงเรื่องนี้ ว่าผมวางยาหลิวหรูเยี่ยน ผมมองหน้าหลิวหรูเยี่ยน ก็รู้สึกว่าผู้หญิงที่ผมรักมา7 ปี เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ ผมก็เลยโกรธจนหน้ามืด แล้วก็พูดความในใจออกมาฝีมือของคุณห่วยจริงๆ หน้าของหลิวหรูเยี่ยนดำสนิท ในแววตามีเปลวไฟลุกโชนคุณว่าอะไรนะ หลิวหรูเยี่ยนคุณคงไม่คิดว่า ฉันรอคอยวันขึ้น1ค่ำกับ15ค่ำทุกเดือนหรอกนะ คุณไม่รู้สึกถึงการต่อต้านของฉันเลยเหรอ เพราะครั้งแรกของเราไม่ดี ผมก็เลยมีแผลในใจกับเรื่องนี้มาตลอด บวกกับหลิวหรูเยี่ยนงานยุ่ง และเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในชีวิตมาก ชีวิตแซกถูกจัดไว้อย่างเข้มงวดในวันขึ้น1ค่ำและ15ค่ำของทุกเดือนปกติก็เหมือนแม่ชี ถ้าไปทำงานต่างจังหวัดหรือเป็นประจำเดือน เรื่องนี้ก็จะถูกเลื่อนออกไป ตั้งแต่ผมอยู่กับเขามาจนถึงตอนนี้ ก็3 ปีกว่าแล้ว จำนวนครั้งที่เรานอนด้วยกันจริงๆมีไม่มาก สีหน้าของหลิวหรูเยี่ยนดูแย่มาก ไม่รู้เหรอว่าฉันต่อต้านเรื่องนี้ เขารู้ ถึงได้จัดให้มีขึ้นในวันขึ้น1ค่ำและ วันที่15ของทุกเดือน เพื่อให้ฉันมีเวลาทำใจ ไม่อย่างนั้นเขาที่เป็นผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ คู่มั่นที่มีความต้องการ จะทำตัวเหมือนแม่ชีไปทำไม ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะคิดถึงฉันมากเกินไป เขาจับข้อมือผม แล้วกอดผมแน่น ในแววตามีความเย็นชาฝีมือฉันห่วย งั้นเดี๋ยวเธอก็อย่าเพิ่งหมดแรงล่ะ พูดจบเขาก็จูบอย่าง รุนแรง ผมก็อ้าปากกัดทันที หลิวหรูเยี่ยนเจ็บจนปล่อยผม ที่ริมฝีปากมีรอยเลือดสดๆที่มุมปากของเขามีรอยยิ้มเย็นชาหลายปีมานี้ ฉันไม่เคยเห็นด้านป่าเถื่อนแบบนี้ของเธอเลย ตอนนั้นผมก็พูดอย่างเกลียดชังหลิวหรูเยี่ยน ฉันขอแช่งให้คุณเป็นหมันตลอดชีวิต หลิวหรูเยี่ยนตัวแข็งทื่อ เห็นความเกลียดชังในแววตาของผม ภาพนี้ทิ่มแทงใจเขาอย่างแรง เมื่อก่อนเวลาผมมองเขาแววตาจะเต็มไปด้วยความรัก ทำไมตอนนี้ถึงมีความเกลียดชังได้ล่ะ วินาทีต่อมาผมก็กระอักเลือดออกมา แล้วก็หมดสติไป สีหน้าของหลิวหรูเยี่ยนตึงเครียดทันที แล้วร้องอย่างตกใจว่ามู่เกอ เขาสงบสติอารมณ์ลงอย่างรวดเร็ว รู้ว่าผมกำลังโดนคำสาปย้อนกลับ เพราะผมรักเขา ถึงได้แช่งเขาไม่ได้ พอแช่งก็จะโดนย้อนกลับ เพื่อไม่ให้เขาแตะต้องตัวผม ผมถึงกับแช่งให้เขาเป็นหมัน หลิวหรูเยี่ยนขมวดคิ้วแน่น ความรู้สึกไร้หนทางถาโถมเข้ามา เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผมหลุดจากการควบคุมของเขาไปแล้ว เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนเป็นผมที่พยายามจะยึดเขาไว้ แต่หลายวันนี้เขากลับรู้สึกถึงการต่อต้านของผม ความเย็นชาคำพูดทิ่มแทง ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าผมไม่รักเขาแล้ว เขากุมหน้าอกทันที ในใจมีความรู้สึกว่างเปล่าอย่างรุนแรง ราวกับตกลงมาจากที่สูง หลิวหรูเยี่ยนคิดไม่ตก ก็แค่งานมั่น ทำให้ฉันต้องใส่ใจขนาดนี้เลยเหรอ ตอนที่ผมตื่นขึ้นมา ก็อยู่ที่วิลล่าที่ผมอยู่มา7 ปีแล้ว เฉินอีเห็นผมตื่น ก็สงสารจับใจ รีบดื่มซุปไก่ถ้วยนี้ซะ บำรุงร่างกายหน่อย ใครจะรู้ ว่าตอนที่เฉินอีเห็นผมถูกหลิวหรูเยี่ยนพาตัวกลับมา เขาจะดีใจแค่ไหน ถึงแม้ว่าพอกลับเซียงเฉิงแล้ว ผมจะใช้มือถือใหม่ส่งข้อความบอกว่าปลอดภัยดี เขาก็ยังเป็นห่วง ยังไงซะ งานมั่นสำหรับผู้ชายคนหนึ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะผมที่รักเดียวใจเดียว รักหลิวหรูเยี่ยนมาหลายปี ก็พอจะเข้าใจความรู้สึกสิ้นหวังหลังจากฝันสลายได้ แต่คุณหลิวกลับไม่ใส่ใจผม ผมส่งข้อความบอกเขาว่าผมไม่เป็นไร แต่เขาไม่สามารถโน้มน้าวให้ตัวเองเชื่อเฉินอีได้ กลัวว่าผมจะคิดสั้น ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว กลับมาอยู่ในสายตาของเขา เขาก็โล่งใจเสียที ตั้งแต่วันที่ผมมาเมืองหลวง เฉินอีก็เฝ้าดูผมเติบโต เขารู้ ว่าผมเป็นคนที่หวังดีกับหลิวหรูเยี่ยนจริงๆ เพียงแต่คุณหลิวไม่รู้จักรักษา ร่างกายผมอ่อนแอเลือดลมไม่ดี ต้องบำรุงหน่อย ปากเสียของผมไม่ใช่ว่าจะแช่งหลิวหรูเยี่ยนไม่ได้ แต่การแช่งเธอต้องแลกมาด้วยราคา ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะไม่ได้รักเธอมากขนาดนั้นแล้ว หรืออาจจะพูดได้ว่าไม่รักแล้ว แต่คนที่เคยรัก ก็ยังแช่งไม่ได้อยู่ดี ผมดื่มซุปไก่ถ้วยนั้นจนหมด วางชามลงแล้วยิ้มให้เฉินอีขอบคุณนะ ลำบากคุณแล้วเฉินอีสงสารจนใจแทบสลาย เจอเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ผมยังยิ้มได้ เขาพูดอย่างอ่อนโยนว่าคุณพักผ่อนให้ดีก่อน บำรุงร่างกายให้แข็งแรง ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าร่างกายของตัวเองแล้ว ผมพยักหน้าแน่นอนว่าผมต้องบำรุงร่างกายให้ดี เพราะว่าต่อไปผมยังมีศึกหนักที่ต้องสู้ ผมคิดตกแล้ว ตอนที่ผมมาเมืองหลวงตัวเปล่า จะต้องไม่กลับไปพร้อมกับมนทิน ในเมื่อเรื่องวางยาตอนนั้น ทุกคนคิดว่าเป็นฝีมือผม งั้นผมก็จะต้องหาตัวคนวางยาจริงๆ ออกมาให้ได้ตอนนั้นในห้องมีคนเยอะ แต่คนที่เข้าเข้าออกออกมีไม่กี่คน คนที่จะวางยาใส่ร้ายผมก็มีอยู่ไม่กี่คน ผมนึกย้อนไปอย่างละเอียด แล้วก็ล็อกเป้าไปที่ลู่ชิว คืนนั้น หลิวหรูเยี่ยนกำลังดื่มเหล้าแก้วแล้วแก้วเล่า ลู่ชิวเป็นทายาทของตระกูลลู่ สนิทกับตระกูลเหอมาหลายรุ่น และเป็นเพื่อนกับหลิวหรูเยี่ยนมาหลายปี หลิวหรูเยี่ยนมักจะมีความเย็นชาที่ไม่ให้ใครเข้าใกล้ ส่วนลู่ชิวกลับให้ความรู้สึกอบอุ่นและโอบอ้อมอารี ทั้งสองคนต่างก็เป็นผู้มีอำนาจในแวดวงสังคมชั้นสูงของเมืองหลวง แต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หลิวหรูเยี่ยนเหมือนดอกไม้บนยอดเขาสูงที่เอื้อมไม่ถึง ส่วนลู่ชิวเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิที่อบอุ่น ถึงแม้จะอ่อนโยนแต่ก็ไม่สามารถดูหมิ่นได้เช่นกัน ตอนนี้ลู่ชิวยิ้มเล็กน้อย แล้วนั่งลงข้างๆหลิวหรูเยี่ยนเป็นอะไรไป ดื่มเหล้าย้อมใจ ไม่เหมือนคุณเลย หลิวหรูเยี่ยนไม่สนใจเขา แต่กลับดื่มวิสกี้ที่เพิ่งรินมาจนหมดแก้ว ในหัวมีแต่ภาพ แววตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังของผมในวันนั้น เขาเพิ่งจะเคยรู้สึกอึดอัดในอกเป็นครั้งแรก เหมือนใจสั่น ลู่ชิวยักไหล่ แล้วรินเหล้าอีกแก้วอย่างช้าๆคิดถึงสามีที่บ้านของคุณชายเสี่ยวซินเหรอ เจียฟูสามีที่บ้านที่คุณชายเสี่ยวซินพูดถึง ก็คือผม หลิวหรูเยี่ยนมือชะงักแล้วก็รินเหล้าให้ตัวเองอีกแก้ว แล้วก็กระแทกลงบนโต๊ะน้ำชาอย่างแรง ส่งเสียงดังสนั่น เขาไม่คิดถึงหรอก ลู่ชิวหัวเราะจางๆและพูดต่อว่าเรื่องของพวกคุณทุกคนรู้หมดแล้ว การยกเลิกงานมั่นที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แม้แต่ในแวดวงสังคมชั้นสูงของเมืองหลวงก็ยังพูดถึงกัน วันนั้นหลังจากที่คุณยกเลิกงานมั่น เขาก็ออกจากเมืองหลวงไป ทุกคนกำลังพนันกันว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ แม้แต่ฉันก็ร่วมด้วย พนันเวลาที่ยาวที่สุดฉันพนันว่าเขาจะกลับมาใน10 วัน คนอื่นพนันสั้นมาก1 วัน 2 วันไม่มีใครเกิน5 วัน สุดท้ายลู่ชิวก็ชนะ หลิวหรูเยี่ยนสีหน้าดูไม่ดีแล้วถามอย่างเย็นชาว่าก็แค่งานมั่น ต้องใส่ใจขนาดนั้นเลยเหรอ ลู่ชิวทำท่าครุ่นคิด ใครจะรู้ล่ะ แต่น้องชายฉันด่าคุณไปครึ่งเดือนแล้วนะ ลู่ชิวมีน้องชายชื่อลู่เทียน น้อยคนนักที่จะเข้าตาเขาได้ แต่ผมที่มาจากบ้านนอกกลับกลายเป็นเพื่อนสนิทกับเขา ครึ่งเดือนที่ผ่านมา ลู่เทียนด่าหลิวหรูเยี่ยนที่บ้านว่าเป็นผู้หญิงเลว ด่าไปครึ่งเดือนเต็มๆและยังมีแนวโน้มว่าจะด่าต่อไปอีก ทั้งเมืองหลวง คงจะมีแค่ลู่เทียนที่จะออกมาปกป้องผม หลิวหรูเยี่ยนไม่มีสีหน้าอะไร แค่ดื่มเหล้าอีกแก้ว และพูดอย่างเย็นชาว่าเขาจะเลิกกับฉัน ลู่ชิวประหลาดใจมองเขา7 ปีแล้วนะ พวกคุณจะเลิกกันจริงๆเหรอ หลิวหรูเยี่ยนเงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบในแววตามีเปลวไฟลุกโชน ลู่ชิวทำท่ากางมือออกคุณอย่ามองฉันแบบนี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมาตลอดเหรอ มู่เกอกับพวกเราไม่ใช่คนโลกเดียวกัน คบเล่นๆไม่กี่ปีก็ได้ แต่ถ้าจะแต่งงานก็ต้องหาคนที่ฐานะเหมาะสมกัน เซี่ยห้าวก็ไม่เลวนะ ลู่ชิวพูดตรงไปตรงมาและเป็นความจริง สิ่งเดียวที่ผมพอจะอวดได้ ก็คือหน้าตาที่หล่อเหลา แต่ในฐานะสามีของหลิวหรูเยี่ยน ก็ถือว่าฐานะไม่พอจริงๆหลิวหรูเยี่ยนเรียกชื่อลู่ชิวอย่างเย็นชา ลู่ชิวชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่าคุณอย่าบอกนะว่าคุณเอาจริง หลิวหรูเยี่ยนไม่ตอบ แต่ยังคงดื่มเหล้าต่อไป เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ในใจกำลังหงุดหงิดมาก ลู่ชิวหัวเราะแล้วพูดว่าหรูเยี่ยน ในฐานะเพื่อนกันมาหลายปี ฉันขอเตือนคุณหน่อย อย่าไปรักเขาจริงจัง ในเมื่อเขาจะไป ก็ปล่อยเขาไปเถอะ มือที่ถือแก้วเหล้าของหลิวหรูเยี่ยนชะงัก เมื่อเผชิญกับความเย็นชาและคำพูดทิ่มแทงของผมในช่วงหลายวันนี้ เขาก็เคยคิดจะปล่อยมือ แต่เขาเกิดมาพร้อมกับความหยิ่งในศักดิ์ศรี จะยอมปล่อยมือง่ายๆได้อย่างไร ก็แค่ผู้ชาย คนนี้ไปเขาก็หาคนใหม่ได้ แต่เขากลับทำไม่ได้ แค่คิดว่าจะปล่อยมู่เกอไป อกของเขาก็เหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ หายใจไม่ออกแทบจะขาดใจ ราวกับว่ามู่เกอคืออากาศของเขา ลู่ชิวก็เริ่มสงสารหลิวหรูเยี่ยนขึ้นมา ถ้าคุณใส่ใจมู่เกอจริงๆ ฉันสามารถพูดได้ว่าคุณทำเสร็จแล้ว ในมุมมองของคนนอก คุณไม่ได้รักเขาเลย หรือแม้แต่ไม่สนใจเขาด้วยซ้ำ พูดตามตรงพอได้ยินว่าเขาจะเลิกกับคุณ ปฏิกิริยาแรกของฉันคือคุณหลุดพ้นแล้ว คุณน่าจะหลุดพ้นแล้ว ความรักและพลังงานที่มู่เกอทุ่มเทให้กับหลิวหรูเยี่ยนนั้นมากเกินไป เขารักอย่างต่ำต้อยรักอย่างเต็มเปี่ยม แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับไม่เห็นค่า ลู่ชิวหลายครั้ง ก็สงสารผมที่ร้อนแรงขนาดนี้ แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับใจแข็งเป็นหิน จริงๆ แล้ว การที่พวกเขาสองคนไปกันไม่รอดเป็นผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะหัวใจที่ร้อนแรงก็มีวันเย็นลงได้ การยกเลิกงานมั่นเป็นชนวน พูดตามตรงผมทนมาได้7 ปี ลู่ชิวก็แปลกใจมากแล้ว คนทื่อๆแบบเขา ผมยังรักอย่างร้อนแรงมาได้7 ปี ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นนี้ สามารถไปขอจดบันทึกกินเนสได้เลย พวกเขาต่างก็มองผมเป็นตัวตลก แต่ตอนนี้ผมดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวตลกแล้ว กลับกลายเป็นที่พึ่งทางใจของหลิวหรูเยี่ยน ลู่ชิวถึงกับพบว่า หลิวหรูเยี่ยนมีความรู้สึกต่อมู่เกอถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาก็ต้องจุดเทียนให้หลิวหรูเยี่ยนแล้ว ผมเป็นคนยึดมั่น ในตัวหลิวหรูเยี่ยนมา7 ปี เวลาก็ร้อนแรงเหมือนเดิม ผมไม่ใช่คนพูดจาเหลวไหล เพราะฉะนั้นพอผมพูดว่าจะเลิก ก็คงจะไม่ได้ตั้งใจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหลิวหรูเยี่ยนอีกต่อไป หลิวหรูเยี่ยนดื่มเหล้าแก้วแล้วแก้วเหล้า เขาไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง เขาพอใจมากที่มู่เกอเชื่อฟังและมีเหตุผล สิ่งสำคัญที่สุดคือผมไม่มีที่พึ่ง ได้แต่พึ่งพาเขา ถ้าเขาไม่อยากแต่งงาน ผมก็จะไม่จัดงานมั่น ถึงแม้งานมั่นจะไม่สำเร็จ แต่ในใจของเขา เขามองผมเป็นสามีในอนาคตมาตลอด เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง หลิวหรูเยี่ยนเมาแอ ถูกลู่ชิวพยุงกลับมาที่วิลล่า ผมนั่งดูซีรีส์ในห้องนั่งเล่น ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อน ลู่ชิววางหลิวหรูเยี่ยนลงบนโซฟา และพูดกับผมว่าฉันส่งกลับมาแล้วนะ ฝากด้วย เขาดื่มไปเยอะหน่อย คุณต้มซุปแก้เมาให้เขาหน่อยสิ ผมมองไปที่คนที่นอนอยู่บนโซฟา ผู้หญิงที่เมาแอ แล้วก็บีบจมูกอย่างรังเกียจ แล้วก็หยิบผ้าห่มบนโซฟาขึ้นมา คลุมทั้งตัวและหน้า แล้วก็ตะโกนไปทางห้องครัวว่าเฉินอี ต้มซุปแก้เมาให้หลิวหรูเยี่ยนหน่อย หลังจากบอกว่าฉันหันไปรอบๆและบันได ลู่ชิวขมวดคิ้วแล้วพูดว่าคุณไม่สงสารเธอเหรอ เมื่อก่อนเธอก็เคยส่งหลิวหรูเยี่ยนที่เมาแอกลับมา ผมมักจะรับเขามาเช็ดหน้าต้มซุปด้วยตัวเอง คอยดูแลด้วยความสงสารและความรัก แต่ตอนนี้ผมกลับไม่หยุดเดินเลย ผมไม่ใช่คนรับใช้ของเขา อีกอย่างเหล้าก็เป็นคนดื่มเอง สมควรแล้วผมอยากจะพูดว่าเมาตายก็สมควรแล้ว แต่คำพูดนี้มีความหมายเชิงสาปแช่ง ผมกลัวจะโดนย้อนกลับ ตราบใดที่หลิวหรูเยี่ยนไม่มายุ่งกับผม ผมก็จะไม่ทำร้ายตัวเองเพื่อแช่งเขา มองหลังของฉันที่กำลังขึ้นไปชั้นบนโดยไม่ต้องมองย้อนกลับไป ลู่ชิวก็เข้าใจความรู้สึกของหลิวหรูเยี่ยนขึ้นมาทันที แม้แต่เขาที่เป็นคนนอกยังรู้สึกได้ถึง ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงหลิวหรูเยี่ยนที่อยู่ในสถานการณ์นั้น ในใจเขา ก็จุดเทียนให้หลิวหรูเยี่ยนอย่างเงียบๆหวังว่าพอเขาคิดได้แล้วจะเลิกกันอย่างสันติ ไม่อย่างนั้นคนที่จะโดนทรมานต่อไปก็คือเขา ผมกลับมาที่ห้องของตัวเอง ถึงแม้ว่าผมกับหลิวหรูเยี่ยนจะเป็นคู่รักกัน แต่เราก็แยกห้องนอนกันมาตลอด แม้แต่ทุกวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงจะเป็นวันที่เรามีอะไรกัน หลังจากนั้นหลิวหรูเยียนก็จะกลับไปที่ห้องของตัวเอง เมื่อก่อนผมรู้สึกเสียใจ แต่ตอนนี้ผมว่าแบบนี้ดีแล้ว ผมน่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้ว ว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมกับหลิวหรูเยี่ยนมันผิดปกติ มันมีปัญหา โชคดีที่ยังไม่สายเกินไป